สำหรับคนเกิดปีวัวครับ ปีวัวในเดือนนี้ผู้ชายมีโอกาสโด่งดัง แต่ต้องไปดังในสถานที่ไกลๆ ส่วนผู้หญิงจะมีปัญหาการโชว์โชว์ออฟเกินไปก็ต้องระวังนะครับ แต่มีความคิดความอ่านดี
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับครับ
เดือนนี้ความคิดความอ่านคุณกำลังก้าวหน้า แล้วตัวคุณบางทีกำลังนอกกรอบสักนิดหนึ่ง แต่นอกกรอบนั้นพบกับความสำเร็จ ไปเจอดาวความสวยความงาม การลงทุนนั้นต้องระวังสักนิดหนึ่ง เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่ถูกชง เมื่อเดือนถูกชง เขาเรียกว่าการเงินอาจจะมีคนมาล้วงกระเป๋าได้สำหรับคนเกิดปีหนู แต่ภาคพยากรณ์กลับรวมว่าการเงินคุณไม่ให้รั่วไหลแต่ดีมากครับ มีโชคลาภเข้ามาตลอดเวลา งานเสี่ยงหรือการแทงหวยมีโอกาสถูกหวยนะครับ แต่เรื่องหน้าที่การงานระวังมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ส่วนผู้หญิงนะครับ ใจเย็นๆ คู่ครองหรือแฟนพูดอะไร เราต้องใจเย็นห้ามเถียง บางทีคุณดุดันเกินไป ความรักในเดือนนี้หนูสำหรับผู้หญิงไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นัก ส่วนสำหรับผู้ชายรักเก่าจะกลับเข้ามาทำให้คุณปวดเสียนเวียนเกล้านั่นหนูครับ ผมไปต่อสำหรับคนเกิดปีวัวครับ ปีวัวในเดือนนี้ผู้ชายมีโอกาสโด่งดัง แต่ต้องไปดังในสถานที่ไกลๆ ส่วนผู้หญิงจะมีปัญหาการโชว์โชว์ออฟเกินไปก็ต้องระวังนะครับ แต่มีความคิดความอ่านดี เดือนนี้เป็นเดือนไห่ให้ระวังการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการแตกแยกจากหุ้นส่วนนะครับ ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานอดทนไว้ จะผ่านจุดนี้ไปได้แน่นอน แต่คุณก็ต้องระวังเพื่อนในที่ทำงาน เขาเรียกว่าถูกลอบแทงข้างหลัง แปลว่ามีคนที่จะไม่จริงใจกับเรามากครับ ฉะนั้นจะใช้คนจะวางแผนพึ่งพาใครสักหน่อย ก็ต้องระวังรอบคอบสักนิดนะครับ ถึงจุดที่คุณจะบ่นว่าแม่เดือนนี้ทำคุณคนไม่ขึ้นจริงๆ นั่นวัวครับ ผมมาต่อคนเกิดปีเสือ ความเข้มแข็งความกระตือรือร้นของคุณมีมากขึ้น คุณจะกลายเป็นคนละเอียดขี้จุกจิกจู้จี้มากกว่าเดิมสักนิดหนึ่ง แต่เดือนนี้เป็นเดือนปัวสาหะ ตัวเจียซิง จะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยว แต่ให้ระวังดาวสองดวงนี้เจอกัน ไปเที่ยวเราไปเที่ยวเพื่อความสุข แต่เรากลับไปเจอ เช่นคนล้วงกระเป๋า คนจะมาจ้องจะเอาเงินจากเรา เนี่ยในเดือนนี้เสือต้องระวังครับ คำพยากรณ์ก็จะออกมาง่ายๆ ให้ระวังคนกันเองมาแย่งงาน แย่งงานของเรานะครับ นะ มีโอกาสเสียผลประโยชน์ เพราะคนรู้จักพี่น้องเพื่อนฝูงไม่เข้าใจในตัวเรา การงานเหน็ดเหนื่อย ทั้ง Clean and Jerk และ Snatch กว่าจะรับเหรียญได้ มีโอกาสผิดพลาดเพราะตัวเองหรือคนที่คุณเคยช่วย และกลับมารบกวนอีก ให้ระวังเอกสารสัญญาจะมีการเสียเปรียบ สุขภาพไม่ค่อยดี ให้ระวังเรื่องของตับ ดื่มกินเบาๆหน่อย ทหารตำรวจกลับมีพลัง มีการต่อรองเหนือกว่าคนอื่น นั่นเสือครับ ผมมาต่อคนเกิดปีกระต่าย เจียกัวเจอเสียกัวนานๆพูดดาว ครับโชคดีสำหรับคุณที่ต้องการมีอำนาจต้องการติดต่อกับผู้มีอำนาจ แต่ผู้มีอำนาจต้องเป็นคนที่เหมือนเป่าบุญจิน ตรงไปตรงมา คบนักเลงปวดหัว คบข้าราชการผ่านไปได้ คบนักการเมืองอาจถูกทรยศหักหลัง ดวงดวงของคุณในเดือนนี้มีโอกาสโด่งดังนะครับ ถ้าเป็นนักร้องนะครับ ดาวดวงนี้ส่งผลให้ดังภายในหนึ่งเดือนขึ้นเป็นล้านล้านวิวได้ครับฉะนั้นให้ระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ความเห็นถูกทักท้วง อันนี้เจ็บใจมากครับ เวลาคุณอยู่ในที่ประชุมเสนอที่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย เขาไม่ฟังกับทักท้วงแต่แอบเอาไปทำ <laughs> อันนี้มันช้ำสุดช้ำนะครับ การติดต่อมักจะไม่ค่อยราบรื่น ทำให้สุขภาพก็ไม่ค่อยดี ส่วนผู้หญิงจะมีปัญหาไม่ถูกอกถูกใจกับคู่ครอง ระวังให้ดีนั่นกระต่าย เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ